สวัสดีครับ ตอนนี้ปวินอยู่ที่ โรงนักดับเพลิงปวินอยู่นอกเมือง
อยู่นอกเมือง เดี๋ยวเราจะเข้าไปตามหาคุณนักดับเพลิงกันนะครับ ขออนุญาตคุณนักดับเพลิงให้น้องปวินถ่ายรูปกับรถดับเพลิงแล้วก็แนะนำว่ารถดับเพลิง มีประโยชน์ยังไงกับเรานะครับโอเคไปนำไปเลยตามไปเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไหนลูกแนะนำตัวก่อนบอกก่อนแล้วลูกมาทำอะไร
ดูรถดับเพลิงให้คุณครู
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลย อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะครับ
รถดับเพลิง
อะไรนะครับ
รถดับเพลิง
ชัดเจน รถดับเพลิง แล้วรถดับเพลิงมีประโยชน์กับเรายังไงครับพี่ปวิน
รถดับเพลิงช่วย ให้เราดับไฟได้
ดับไฟเหรอครับ
มันจะมีกระดิ่งดิ้งดิ้งเลย
มันมีกระดิ่งด้วยเหรอครับ
เวลาดับไฟไหม้ มันกระดิ่งมันก็คืออยู่ตรงนี้
แล้วรถดับเพลิงเนี่ย มันมีลักษณะยังไงอะครับ
ลักษณะมันจะไม่เหมือนกัน แต่สามคันนะอันนึงก็จะเป็นรถฉีดน้ำ
รถ
รถฉีดน้ำสองคันเลยนะมีหวอด้วยแต่ หวอมันจะลักษณะไม่เหมือนกันแล้วก็ รถกระบะนี่ใช่ไหมมันก็จะมีหวอเป็นรถกระบะไปเลย
รถกระบะไปเลย
มันมีเบาะข้างหลัง ด้วย
ไหนลูกเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยครับ เข้าไปดูใกล้ๆได้เลย
มันก็จะลักษณะแบบนี้
รถดับเพลิงจะมีสีอะไรอะครับ ส่วนใหญ่ที่น้องปวินเห็นแล้วก็
สีแดงกับสีขาว
สีแดงกับสีขาวเหรอครับ อ๋อ แล้วก็มันมีอะไรบ้างนะส่วนประกอบของรถดับเพลิงที่สำคัญ
หวอ
หวอ
ใส่เพลิง
หวอนี้มันใช้ทำไมอะครับ ใช้ทำอะไรอะครับ
เพราะว่าให้คนหลีกทาง ให้
อ๋อ ให้คนหลีกทางให้ใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกนะ
ที่เก็บน้ำ
ที่เก็บน้ำ
เอาไว้ดับเพลิงเผื่อน้ำเหลือเผื่อน้ำไม่เหลือ
อ๋อ แล้วก็มันจะมีอะไรอีกนะไหนไปดูใกล้ๆเข้าไปดูได้เลยครับ เข้าไปดูได้เลย เข้าไปดูได้เลย
แล้วก็ที่ฉีดน้ำ
ที่ฉีดน้ำมันเป็นสายฉีดน้ำอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ข้างบนสุดนี่ก็มี
อ๋อ นี่ก็มีใช่ไหมครับ มันต้องเปิดตรงนี้เหรอครับ
ว่างั้นมันก็จะ ไม่อยู่ข้างบน
อ๋อ อือฮะอือฮะอ๋อในนี้ตรงในนี้ใช่ไหมครับที่กลมๆใช่ไหมครับ ที่กลมๆนี่คือใส่น้ำใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ว้าว
นักดับเพลิงไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อเขาไปทำธุระ โอเคเลย บ๊ายบายสำหรับวันนี้ภารกิจของน้องปวินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกนะคะ
สนุกนะครับเหรอ ตื่นเต้นไหมรถดับเพลิงเป็นรถที่น้องปวินชอบไหม
จะ
ชอบชอบ
เอ้ยลูกชอบเป็นรถตำรวจ
เอาเหรอ
ที่มะลิได้
อ๋อ <laughs> โอเคแต่รถดับเพลิงลูกก็เคยชอบนี่นา โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆครับ
ก็ชอบเล่นรถดับเพลิง ใช่ไหม
อนุญาตให้ขึ้นไปด้วยไปเร็วๆลูกจะได้ไปเห็นไงอธิบายให้คุณครูรู้ว่าข้างในรถมันมีอะไรบ้างขึ้นเลยขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับพี่ปวินไป ว้าวโชคดีจังเลย
ลูก อยู่แค่นี้ลูกก็เห็นแล้ว
<laughs> น้องปวินลองของจริงลูกจะได้รู้แล้วก็อธิบายให้คุณครูฟังไป โอเค เป็นไงบ้างครับ
มันมีเหมือนที่ แม่ มันเหมือน รถแม่แต่มันมีวอแล้วมันก็มีวอ
อ๋อมีวอด้วยวอนี้เขามีไว้สำหรับอะไรอะครับ
โทรหา
โทรหาคุยกันใช่ไหม อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ